สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มทุกท่านครับ วันนี้ซันดาฟาร์มมีความรู้ข้างคอก จะนำมาพูดคุย สนทนากับพี่น้องนะครับ จะนำมาเล่าให้พี่น้อง FC ฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงสัตว์นะฮะเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะอะไรก็ช่าง ถ้าพี่น้องทำอาชีพเลี้ยงปศุสัตว์ นะครับ ควรจะฟังทางนี้สักนิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการขยายการปรับปรุงการ เพิ่มปริมาณ นะ การเจริญการเติบโตของกิจการ พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องเป็นมือใหม่นะฮะวันนี้เป็นคลิปสำหรับมือใหม่เลยนะครับ ถ้าพี่น้องเป็นมือใหม่ พี่น้อง อกหักจากอาชีพอื่นมา หรือว่าพี่น้องอยากจะเปลี่ยนอาชีพมาเป็นทำปศุสัตว์ ถ้าพี่น้องเป็นคนที่เริ่มเลี้ยงสัตว์มือใหม่ พี่น้องอย่าเพิ่งรีบโตนะครับ เข้าใจความหมาย คำว่ารีบโตหรือเปล่าครับ รีบโตในที่นี้หมายถึงว่า พี่น้องอย่าเพิ่งเพิ่มปริมาณ ถ้าพี่น้องยังไม่มั่นใจในสถานภาพของพี่น้องหลาย ๆ เรื่องอาทิเช่น แหล่งที่มาของอาหารสัตว์ พี่น้องพร้อมหรือยัง ถ้ายังไม่พร้อมอย่าเพิ่งเพิ่มปริมาณสัตว์ นะฮะองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพ พี่น้องทำเองได้หรือยัง ถ้าพี่น้องยังทำเองไม่ได้ ด้วยตัวเองพี่น้องอย่าเพิ่งเพิ่มปริมาณสัตว์นะครับ พี่น้องผสมเทียมเองเป็นหรือยังพี่น้องจะเพิ่ม มี ฝีมือพัฒนาตัวมาเป็นคนผสมเทียมได้หรือยัง ถ้าพี่น้องยังผสมเทียมไม่เป็น พี่น้องอย่าเพิ่งเพิ่มปริมาณสัตว์ นะ เพราะอะไรครับ ถ้าพี่น้อง สามอย่างนี้นะครับ ถ้าพี่น้องยังไม่พร้อม อย่าเพิ่งเพิ่มนะครับ เพราะอะไรครับ ถ้าพี่น้องไม่มีแปลงหญ้า ไม่มีวัตถุให้เลี้ยงให้เขาเพียงพออาหารแหล่งอาหารนะครับ ถ้ามีไม่เพียงพอ ถ้าพี่น้องเพิ่มปริมาณมา สัตว์เลี้ยงพี่น้องจะผอม และจะไม่มีคุณภาพ และจะทำให้เราเหนื่อยมาก แล้วก็จะทำให้เราท้อในที่สุดนะพอเหนื่อยมากๆก็ท้อขายทิ้งขาดทุน นะครับ ลำดับที่สองถ้าพี่น้องยังดูแลสุขภาพเขาไม่เป็น พี่น้องยังไม่รู้จักยา พี่น้องยังไม่รู้ลงมือฉีดยาเองไม่เป็น นะครับ ถ้ายังดูแลสุขภาพไม่เป็น สั้นยาวอะไรต้องโทรเรียกแต่หมอไม่หยุด แม้กระทั่ง เป็นแผลเล็กๆ ก็ยังต้องโทรเรียกหมอให้มาใส่ยา อย่างนี้อย่าเพิ่งเพิ่มปริมาณนะครับ ถ้าเพิ่มปริมาณสัตว์ป่วยสัตว์เจ็บจะทำให้เขา ถ้าเกิดหมอมาไม่ทัน เขาป่วยเขาตายได้ พอป่วยตายเราจะท้อในที่สุดเราจะขายทิ้งขาดทุนและเลิกเลี้ยงจะขาดทุน นะฮะ ประการที่สาม พี่น้องผสมเทียมไม่เป็น ก็อันนี้ยังไม่มีปัญหามาก ถ้าผสมเทียมไม่เป็นพี่น้องหาซื้อพ่อพันธุ์ก็ได้นะแต่ถ้าพี่น้องยังไม่พร้อมสักเรื่องหนึ่งทั้งผสมเทียมไม่เป็นพ่อพันธุ์ก็ไม่มีต้องจ้างหมออย่างเดียว พี่น้องอย่าเพิ่งเพิ่มปริมาณสัตว์เลี้ยงของพี่น้องก่อนนะครับ ถ้าจะเพิ่มพี่น้องต้องพร้อม ผมบอกได้เลย เพราะไม่อย่างนั้น ถ้าเกิดว่า พี่น้องอาศัยแต่หมอ มาโหลหมอหมอมาผสมเทียมให้หน่อยเกิดหมอไม่มา ถ้าหมอไม่มาพี่น้องไม่ได้ผ่านรอบไปผ่านรอบไปในที่สุด พี่น้องเลี้ยงไปเลี้ยงมาตัดไม่ท้อง เลี้ยง10ตัวท้อง3ตัวไม่ไหว พี่น้องก็เหนื่อยท้อเลี้ยงฟรีเลี้ยงเสียเวลาขายทิ้งขาดทุนในจุดเลิกเลี้ยง ถ้า3ประการนี้พี่น้องลองคิดดูให้ดีนะครับ ลองคิดตามซันดาฟาร์มพูดให้ดีว่า ถ้าพี่น้องพร้อมเมื่อไหร่ นะตอนแรกอาจจะเลี้ยงเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะครับ เริ่มลงมือทำอาจจะเลี้ยงสัก1แม่2แม่3แม่นะแล้วก็ฝึกกับเขาฝึกกับร่างกายสัตว์เลี้ยงเรานี่แหละครับ ฝึกผสมเทียม ฝึกตัดหญ้า ฝึกเรียนรู้ว่าหญ้าขนาดนี้พอกินกี่ตัวกินกี่วันหมดกินกี่เดือนหมดนะ ในที่สุดพอเรารู้หมดทุกอย่างแล้วนะเรารู้เรื่องโรคนี้ใช้ยาตัวนี้รักษาเราฉีดยาแบบนี้วัวไม่เจ็บไม่ปวดควายไม่ดิ้นไม่รน เราผสมเทียมเองเป็นผสมเทียมเองได้เพิ่มปริมาณติดลูกได้ มาครับทีนี้พี่น้องจะ ลงมือลุยเลยครับ ทำให้เต็มที่ เชื่อเถอะครับอาชีพอะไรก็ ไม่สู้อาชีพปศุสัตว์ อาชีพปศุสัตว์สามารถบันดาลเงินให้พี่น้อง โดยที่พี่น้องลงทุนต่ำๆแต่สามารถบันดาลเงินให้สูงได้ในระยะยาว สามารถทำให้ชีวิตครอบครัวพี่น้องมีเงินมีทองใช้และก็สามารถสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวได้ครับผมเองมีประสบการณ์เรื่องนี้สูงผมเองผ่านจุดนี้มาเยอะแยะมากมาย ผมเองนะครับอาศัยวัวอาศัยสัตว์เลี้ยงนี่แหละครับเป็นต้นทุนชีวิตทุกวันนี้อยู่ได้มีอยู่มีกินมีรถขับมีบ้านอยู่มีอู่นอนลูกเต้าเรียนจบสูงสูงปริญญาตรีวิศวะทั้งคู่ก็เพราะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่แหละครับพี่น้องครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ นะครับและดูโฆษณาให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ